สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มื้อนี้กะพามาเข้าป่าเด้อค่ะพี่น้อง เข้าป่า หาอีโป่มค่ะพี่น้องเฮ็ดคือจังสิบ่พอดอกเบิ่งลักษณะแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ก็คนไปได้หลายสิบโตแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ทายเนาะเพราะว่าทางผลมันอยู่ไกล
เมียนบ่ มีของใส่
ไก่เขาตัดหญ้า
เมียนเสียงดังโพดพี่น้อง
กำลังลงใหม่บ่เลิก
ดินยังเปียกแห้งอยู่ข้างล่าง
ผู้เพิ่นไปไต่เพิ่นก็ได้หลายหลายหาเข้าบ้านอยู่ใกล้เนาะ สิไปไต่คือเพิ่นก็บ่ได้
ใส่บ่ได้ดอก เราต้อง อยู่กับลูกครับพี่น้อง
แม่กลางคืนนั่นเห็นบ่หอด
กับน้องแซนด์วิช
นี่เฮ้ย
โอ้ยน้องมิวสิกครับ
เจ้า
เฮ้ย
นี่หอดเลย
นั่นครับ ตัวโคโลเลยตัวใหญ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวใหญ่
เฮ้ย
ตัวผู้ใหญ่
นี่
อุ้ยอยู่
เดี๋ยว
<laughs>
ใส่ถุงเด้อพี่น้อง
ขวดหลงขวด
ลืม
ได้แต่ขวดกองน้ำมาพัดบ่ได้ขวดมาใส่โป่มบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวกระเพาะอยู่ในป่าเนี่ยละอุ่นจังสีแสดงว่าอยู่
ขวด นั่นน่ะ
เย้ ยังสิไหวอะเด้
แต่เหมียนเนาะหากใหม่
โอ้ยให้ละหูข่อย
โอ้หาย
ไปในหูปวกไป เอาแล้ว พี่
ไหน
ถูกข้าหากใหม่เนี่ยนี่ซับไปนี่อย่าแต่แช่ ใส่ นั่นหอดแล้วเฮ้ย
ไหนได้ละ
เออ บัว
ตัวนี้ตัวผู้
เนี่ย
คือตัวแม่
ตัวผู้ หมดแล้ว เอาคือมีหูตัวอยู่ อุ้ยเงิน
เฮ้ย เอา โอ้ยพี่น้อง
เงินสมัยใดนี่
เฮ้ยมึงดำมืดอุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวอุ้ย
เงินอยู่ในหูโปม
ให้มึงให้มึง มึงชัดๆ
เอารัชกาลที่10เด้ตู่
อุ้ยพี่น้อง
มันคือจังมาได้
เฮ้ยเตะให้แน่เตะให้แน่นั่น มึง
เงิน
เหรียญ10ครับพี่น้อง ขอบดำมืดสงสัยฝังดิน ด้นแห้งครับรัชกาลที่เท่าไหร่
รัชกาลที่10
โอ้ย
10 บาท 2561เอง
คือวังหันเนาะมาหาเฮ็ดได้เงินเก็บได้เงินตัวนี้กลจีโปม
กลซับเอาเสยเลย
พอเงิน โอ
พอมันมีงูขึ้นมาก็เลยว่าสิลองกลมึง
้ บ่ โอ้มันหมานเนี่ยเด้อ เสียวงวดนี้40มี10บ่
วันนี้มัน10 บาท เน้นเป็นแป้วมันซื้อหรอ
เปรี้ยวไปเสียงลมหนาวมาแล้วพี่น้อง
จะไหนมันมา ค่ะมันมานี่จะได้เขาพังนี่จะได้
โอ้เขาอาจจะโจกล้นหลายปีแล้วล่ะ ตั้งแต่ออก
61เนาะ61อันนี้65เนาะ
โอ้4 ปีนะ โอ้ย4 ปีแล้วพี่น้องตั้งแต่61
61อันนี้6
ตอนนี้ก็65แล้วจะเข้า66แล้วพี่น้อง ลมว่อยๆป้าลงหลุมดีเด้อพี่น้องนี่
แม่นลงหลุมลงโตม
แมน ไว้โปมกับสีห้างเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำพึ่งบกครับ
เขากับคนไปเนี่ยเลยละ
เขากับกลไปนำ
ตาตุ้ยจะลงสีเสียงมาทำได้ วันนี้สิกลไปแกงใส่ผักขี้เหล็กเด้อพี่น้อง
หาหู
อยู่นั่นละ
หูนี่
ช่วงนี้ก็สิหาปูหาปลาเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง
หุ้ย
พอแล้วนะ แป๊บเดียวนะ
เป็นหลังบ่
เออ
เห็นบ่
นั่นเห็นแล้วจกเลยค่ะ
เอา
ท่านได้บอกสุดอยู่
นี่
คุดหอดล่ะ พอแล้วค่ะ
โอ้ย
เนี่ยอย่าว่า อย่าตามแหงเด้อแจ๊ะนั่นพออีหลีวะนะ
นั่นดี พอว่ะ
ตื่นเนาะกุนมวนแล้วจังสิมีไว้นึง คือขึ้นมังนี้บ่แม่นเขากลมาหัวคือเด้
ตัวไหม คนบ่ถือมันเด้ตัวมัน
เห็นแล้ว โอ้ แป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึงค่ะพี่น้อง หูตื่นแห้ง
นี่
ข้างล่างมันเย็นเนาะมันเลยอันนี้อยู่
เนียน น้ำท่วมบกมันเลยลงบ่ลึก
มันลงเลย
ไว้กันลงลึกนะครับ
<laughs> คนไปเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้องคนอีโฟมเนาะ
อาสิบ่วือหวาคือจะ
มันบ่ได้วูบวาบบ่ได้ตื่นเต้น
<laughs> เฮ็ดเด้พี่น้อง
คือเฮ็ดคือกบ กบก็อย่าว่าได้ลุ่นได้คูบอยู่เนาะเขียด
บ่ได้ว้าวบ่ได้วู บ่ได้อุ้ย
เฮ็ดก็สิบื้ยอุ้ยแหน่จักหน่อย
ป่าสิมีแน่โอ้เจ้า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 
อุ้ยด้าน ตุ้ย
โอ้ย
บ่แม่นหัวขาดละติ
บ่มีวือบ่มีหวาเขาก็เฮ็ดคือเนาะเขาก็เฮ็ดทำแบบแต่ตกใจ
โอ้ถ้าซื้อควงก็หก
นี่
โอ้ยเฮ็ดให้มันหวือหวา
แม่น
ปุ๋ย
นี่ถุงเฮา
ค่อยๆเด้อมันสิออก ได้พ่อแกล้งละได้นั่น
ได้ เต็มถุงย่างนี่ก็พอแล้ว
บ่แม่นน้อยเด้อค่ะนั่นกลไปกลอันที่บ่ได้ทายก็มีเนาะค่ะอาจสิบ่ได้ทายถูกโตเนาะค่ะพี่น้อง
ว่ามันอยู่ไกลเสียงกับตัดหญ้าเนาะ
วงนึงเขาตัดหญ้าซะก็นี่ก็บ่ได้ทาย
เสียงมันดังแฮง
มันดังแหง ปืดปืดปืดอยู่
น่าจะพอ
หมุน มันถือหากละมั้งเขาเลยอันนี้เขามันก็ดูดไหม ห้อยเขาก็กดหลายอยู่เด้อีโปมคนก็หาหลายคือกันเด้อค่ะพี่น้อง
นี่ให้ ข้าหักใหม่
บ่ได้สับ
คุณพ่อครับ
ก้นหูไต่บ่แม่นนี่
ไหน โอ้มันขึ้นมาถึงๆนะ
คือ
สองเลยนะอุ้ย
สอง
เฮ้ย
นี่มาถ่ายใกล้ๆนี่มันสิเต้น
นี่พี่น้อง สองตัวหมาน
ใช่แล้ว
นำกลนกันปันแมงเมาพี่น้อง
โอ้ย นี่
เตรียมสีออกตินเนาะนั่น
อุ้ย ว้า เต้นดีคักนี่
เอา ใส่ถุง
คู่แม่คู่ผู้ตัวแม่หน่อยกว่าตัว
สงสัยเขาไปสวีทสวาดกัน พบรักที่ต่างแดนพี่น้อง
สวีทวิทวิว
<laughs> วันนี้โปมก็ ใส่เวลายาวเด้อพี่น้อง แต่ว่ากลนแค่เดียวครับ
ใช้เวลาเงา
แมน ใส่เวลา คือกลบ่พอจักเทื่อเพื่อสิว่า เฮ้ย
นี่ดิ
ได้แล้วพี่น้อง
เว้าจังหนึ่ง บ่ทันพ่อสูตรคำอยู่
<laughs> นั่นตัวใหญ่
ตัวนี้ผู้
ตัวบิ๊กๆครับ
ตัวนี้ผู้ถ้าเบิ่งหูนั่นสิมีบ่
เฮ้ยนั่นนะ
อาจสิอยู่สองตัว
มี นั่นอยู่แท้
หลอก <laughs> อยู่คนเดียวพี่น้อง ลุยเลย มาหาข่อยนะ
เห็นนะ
ปวกมันเน่าหมดแล้ววะ นั่นดิเห็นแล้ว อย่าสับแรงนะ
นี่โอ้เจ้า
อย่าสับแรง ไว้ไหมเอ้ยเจ๊
อยู่บ่ อยู่
มันคืออยู่จัง
มันเห็ดไว้ซื่อ
นะ เป็นบ่อยู่ พี่น้อง แป๊บเดียวได้ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวเห็นบ่เนาะนี่ ไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องขุดเริ่ม พอเหงื่อละ
ก็คือหาเห็ดเด้อ หาเห็ดเนี่ย
หาเห็ดกันย่างไปเรื่อยๆแล้วเนาะ
โอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ โอ้ยไข่เป้งเลย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ไข่อะไรตัวผู้
เนาะ ตัวอ้วน
มันมาเพราะว่าเห็ดงูเห็ดงูหาย เนี่ยเอ้ย ไปโจกหาอีโปมสาวอีโปมจนขาดเบิด
วันมาตัดพ่อสามเสียมอยู่
อุ้ยโปมเขาขาดเบิดได้บ่ล่ะนั่น
ได้อยู่
ได้สากมันเนาะ เอาแล้ว
ขึ้นเลย ไม่รีรอ
โอ้
เฮ้ย
แจ๊ะเอาอีกซะ
พอแล้ว
พอแล้วนะ
ดิ
โอ้โอ้โอ้
นั่น
ไปโยกไป นั่นได้ดากมัน
ตูดมันเป็นดาก
อุ้ย
ตูดนี่
อุ้ยตัวบักใหญ่เลยเห็นไหมมึง
ตัวใหญ่เลย
มันสิโฟกัสบ่จับนิ้วเบิ่ง มันบ่ยอมโฟกัสให้เฮาเลย
โฟยัง
โฟแล้วไม่โฟก็ไม่โฟแหละ
เอา
มันไม่เห็น คนหูไม่ก็พออีกแล้วค่ะพี่น้อง
พอแล้ว
มันตื่นไปตั้งมันมวนเด้ <laughs> กลมวนอุ้ยเบิ่งหัวเพิ่น
โอ้ย ใหญ่
หัวปูหัวปู
อุ้ยมันหลังดำปึ๊ดเลย
มาเขาสิเอาป่งไว้ให้มันแหลน
เว้ย โป่งไว้มันเหลียนไง
เดี๋ยว
นี่ได้เองเด้อ
เออ คนกลกับกลเอากลเอาท้ายน้ำกับพ่ท่านค่ะพี่น้อง เอ้า หูหนึ่งมันไปทางนั้นได้นั่น นั่น หันดีๆหยังภาษาหยังหันดีๆ
ไดูดูดู
เห็นไหมมันมวนติ แต่เด้
หาย
สลัด คุยตัวตรงมาถ่ายภาษีจะสีเห็นมัน
เออเอา
เร็วมันสิบ่ทันเด้ หอดก่อน
นั่นดิหางมัน
เฮ้ โอ้ตัวข่อยอีกแล้ว
ใบใหม่
เห็นแต่อาหาร
หอด ดีพอแล้ว พอนั่นละ
เออเจ็บได ตีนปักเก็บเจ็บ นั่นเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะ
เนี่ย
เปลี่ยนกันกลล่ะกลซอยกันแน่ค่ะ บางโตกอาจสิบ่ได้ทาย
อุ้ย โอ้
หยัง
ว่าจะคนหัวล้าน
เฮ้ย
มันตัวใหญ่
ไปโจกถึกอันนี้คืออีแม่เด้อ
อันนี้ เห็นบ่นั่น
เห็นอยู่
ว่าแต่คนหัวล้าน
หัวอีโปมเด้อค่ะบ่แม่นหัวตะขาบขี้เข็บ แม่เห็นขี้เข็บว่าแต่อีโปมเอามือไปโจกมันกัดเอามือเลือดเลย
มึง
ตัวใหญ่ตัวงาม พอดีเลยเขาไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก คือตัวสีแกงใส่หน่อไม้สุก
จัก ไม่รู้
เมนูอะไรก็ได้ค่ะ
ถึงบ้านก่อน
เอาต่อค่ะพี่น้อง ต่อ
ใกล้กันนี่แหละอีกเลย
มันอยู่ไก่โป่งนั่นดิ
โอ้ย
แป๊บเดียวก็หอดละยะ เอามามันสิไปซับถือมันนั่น
มึง โอ้ยบ่ถือดอก
ซ้ำต้นนั้นมันหายหูหายหู ซ้ำหอจะขีดแตกหายหูหายหูอยู่
เขี่ยหาจนปุ๊บสิได้แต่ป้งอยู่ในขี้ดิน
พอสุวิทย์เพิ่น
เป็นไง
ย่างก่ายหัวอีปู
บ่ได้ยางใกล้ยางขาม
มองขาม
นั่น
มันมีหูลงไปขางนั้นนำเลย
นะมันสิมีสองอ่ะ ใส่ครบตัวยืดลึก กิโลหนึ่งพุ่นเลยนี่
อี
อันนี้ นั่นละ
บ่ถึง บุญเนาะ
หอดแล้วพี่น้องเอา
ตัวนี้ตัวแม่
นะ
ดากตึง
ด่างงอนๆบ่
ๆนี่นะ บ่แม่เว้ยผู้
ผู้ นั่น
กดกล่องน้ำกับบ่ทันค่ะเบิ่ง
มึงอุ้ยมันเห็นหยังกันอึดอึดอึด
มันเฮ็ดหยังมันสิออกมาตินั่น
อึด
มันต้องไปซับถือหัวมันละติ
บ่ มีหยังล่ะ
ให้เบิ่ง
มันคือโยกคือคนเนาะ
ใช่
นั่นอึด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 
เอามันออกมา ว่าสงสัยมันขวยมันสิถอยเขา มันกำลังขวยไหมแหม่ มันสิถอยเขา
นะ
ถอยขวยถอยเขาไปสั่นตัว
พอยังตัวนี้อยู่ขอบ ทางหินครับ หินแดง
ปล่อยคนกลไปก่อนเฮากันอยู่นี่เขามากลหมู่บ้านบ่ เริ่มเห็นเศษอาหารแล้ว
นะ
เออหินคือก่อนไงแท้
เสียมผมมืด
เสียงข่อยสิบ่บินมาติ
เสียมบ่ทันได้ฝนบ่ค่อยเข้า โอเค
เสียมหน่อยเขาดีเด้
โอเคยัง
ฮอดดากมันแล้วเนี่ย
บอกว่าอย่าว่าดาก
วิ
ตูด
เขาเว้าดากก็สิเป็นอีหยังเนาะ
นี่
มันเห็นนั่นน่ะ พอดีๆข่อยบ่ทันกลเจอโตโอ้เจออยู่ตัวแม่ที่มันอยู่คู่กัน
อุ้ยใหญ่ นี่ครับใหญ่ๆครับนี่
เขามาข้างในก็เจอรากใหม่จังสิว่า เอาอยาก พอบ่ล่ะ
ออก
แน่
ขึ้นเปรี้ยว
รูมันลงล่าง
นี่
นั่น ใส่จนขี้แตก
ดากแตกน้อยๆ
ใส่ขวดเองเลยเด้อ แม่งหยัง <laughs> ต้องเป็นหยังเคย
อย่าเห็นผา ขาดปลา
หันบ่แสดงวังนึงนี่บ่มีไผหูเด้
โอ้อย่าเห็นเนาะ
โอ้ย ตัวนี้เพิ่นอยู่ไกลกัน ไปคนละหากใหม่บ่ คนนี้ปมจังไดจังหูหาตัวเหลือ ผูนมันอ่อมไปทางผูนเลย
โอ้ยบ่อยู่มีหมด
นะ
หมดมันไต
เสียใจ ไม่ได้เสียแล้วก็นี่ก็คิดว่าเป็น
ขวยแม่
ตัวแม่ มันคือหอยเขากลนๆจอกๆไว้นะ
เห็นขวยหน่อยๆคือ
บ่ค่ะมันเป็นหูอันๆก็คือตัวผูมันออกมาห่องไง
นะ
เออ เห็นหูมันบ่ละอาย
นี่ไงล่ะ
โอ้ย ไปทางนั้นละนั่น
ไห้ ไห้เห็นเหรอ
เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยบ่ซื้อก็จริง
นี่ได้แล้ว
เราว่าแต่เอาเสียมนี่มากลนมันนะ แม่ด้วยนั่นปีกเรียบนี่แหละเขาเรียกว่าตัวแม่
นะ
เออ เดี๋ยวก็สิบ่ได้จัดหนักจัดเต็มปานใดหรอกค่ะพี่น้องได้ ก็ได้เฮาก็เอาเท่านั้น พอไปแกงใส่ เออ พอไปแกงใส่ ได้กับข้าว
อีหลีได้เงินบ่ ได้เงิน10 บาทไป
เออมันอยู่ในโปม ซับจึกเอา เบิ่งอันนี้ก้นอีหลีดได้เขียดค่ะ
สุดนั้นเหมือนตอนเช้านั่นก้นจีโป่มได้เงิน 10 บาท
มื้อเช้าได้เงิน 10 บาทตัวนี้ก้นพ่อเขียดบ่เอาเอาไปให้หยังตัวเดียวปล่อยเธอไปซะ เขียดมาอยู่ในหูอีโป่ม
เกือบเรียน
แต่พี่เจอก้นพออึงบ่
โอ้
กลไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องซับกันกล โตไทยเนี่ยโตบ่ไทยเนี่ยเนาะ
เฮานะ
เฮา
บ่
เอา ใส่มา
วิ ว้าย
เว้ยพอแล้วเพิ่นว่า
จะพอแล้ววะ
มือใหญ่โพดบ่หลุมหลุมหุยเปิม บีบจนขี้หัวแตกหมด โอ้ย
เอา
เงานี่มัน
โอ้นี่สงสัยสีคูครับพี่น้อง โอ้คูครับดู สองเลยครับนี่สองตัว
ง่ายรุดดีแท้ ตัวโคโล
นี่เขานอนทางขวาง
คนแป๊บเดียวก็พอ พี่น้องกดท้ายน้ำกับพระท่านค่ะ ย่างก่าวพระท่านได้พอสองขาอยู่ทางผีพออีกเลย
โอ้ยโจ้
กดลงไปใส่ลงไป
กดลงไป
เอาใส่ลงไป หัวหลานมือเคือง อีโปมหัวหลานก็มีเด้อพี่น้อง
บ่มีผม
อีโปมบานบ่าวสุวิท
อี
คนอวยออกมาทางล่ะค่ะนี่ก็สิกลับล่ะ ได้หลายเติบล่ะ นี่ค่ะอีโปม
เริ่มหลดเสียงไหม
สรุปอีโปม นี่ค่ะพี่น้องสรุปเต็มขวดพอดีเลย เปล่า
ได้หลายอยู่ครับ
กลับมาเหือน ก็ออกงานเนาะไป
ปาดขวดเลยมั้ย ปาดเลย
ปาดขวดนะ
เอา
ออกขวดออกขวด โอ้หลายๆด้วยคนแป๊บเดียวนึงเนาะโอ้มันตื่นค่ะก็เลย คนแป๊บเดียวก็มา นี่
โอ้หลายอยู่
หลายเติบอยู่มันเห็นบ่นะ
เห็นอยู่
ก็ได้แกล้งใส่ขี้เล็กอยู่ค่ะ มันๆสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ไปกดอีโปมมากินหาอยาก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ